ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาเล่นเกมแบบนี้นั่นเอง แมปที่มีชื่อว่านักฆ่านะ อุ้ยทำไมท้องฟ้า ทำไมเข้ามาในบ้านเป็นสีเนี่ย อ๋อ อ๋อ มันสีกดไงต่อ กดออก ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบดาบเลย ดาบเลยนะ ยังไม่ได้ซื้อดาบอื่นๆเลย เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อนะ แป๊บนึงนะ ขอย้ายอะไรมาตรงนี้ก่อน ย้ายมาวางไว้นี่ นี่ ตรงนี้ โอเค กดได้แล้ว เราจะไปซื้อดาบกันไหม ตอนนี้มีเงินอยู่สิบบาทอะ ไม่พอ เอาถ้างั้นกดกากบาทออก ไป ไปเริ่มเกมกัน มีนั่งนั่งนอนนอนนะ ตรงเนี้ยเราเคยจำได้ เรามา เรา แบบว่าแบบมายืนตรงกองไฟตรงสว่าง ไม่รู้ทำทำไมไม่รู้ ในแบบนี้มีคนเนี่ย ขอเข้าเล่นกันหน่อยเหรอ อ๋อมีเยอะอยู่นะ ใครอยากมาเล่นกับเราก็สามารถแอดเพื่อนมาได้นะ ตอนนี้เพื่อนเรามีแค่หนึ่งคนเองอะ ทุกคนมาแอดเพื่อนกับเรามา เราทิ้งชื่อไว้แล้วนี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวดูชื่อนี่ อันนี้ชื่อของเรานะทุกคนนี่ T A W A N P R P S สามนะ รอบที่แล้ว P R P S สอง รอบแรกก็ P R P S ธรรมดา เราเปลี่ยนไปสามรหัสแล้วอะ อุ๊ย เขามีให้เปลี่ยนด้วย เอา หมดเวลายังนี่ เหมือนยังไม่หมดเวลานะ เข้าไปดูไหม หมดยัง หมดเวลายัง หมดเวลาแล้วเหรอ โอ้โห อันนี้เป็นตัวละครใหม่เหรอทำไม คือ คือตัวอะไรอะ มาดูตัวละครดิ ไหนดูซิ ดูปีศาจผีอะไรแบบนี้หน่อย แอนนี่คือแอนนาเบล ตัวชักกี้จะเป็นรูปแบบ บ้านสิ อ๋อ ไหนไปดูตัวละครตัวนี้หน่อย อ๋อ ตัวนี้มันคือนั้นหรอ ผีบ่อน้ำ ที่คานมาจากบ่อน้ำใช่ไหม ไม่รู้ ก็รอเกมเริ่มก่อนนะทุกคน รอสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งอะ ย้ำไปตรงนี้แล้วกดหยุด ตัวนี้นะคะคือฆาตกรทุกคน <gasps> น่ากลัวจัง เราต้องรอให้มันโหลดแล้วดิมีดมันจะหมุน แต่ก่อนอ่ะ มันเริ่มเกมไวมาก แล้วรอนานมาก ว้าย นี่เราต้องระวังตัวใช่ไหม เราไหนไปดูส่องผีก่อน เก็บของให้ครบ มันจะมีให้เก็บของให้ครบ ทำไมเก็บไม่ได้ ก็กองอยู่ที่นี่ มาที่นี่คนบ้า เราเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอแบบนี้ ไม่รู้ตอนนี้ต้องเก็บของครบกี่ชิ้นนะ โอ้ยเพื่อนอย่ายืนนิ่งๆนะเพื่อนรีบเดินไปเร็วเดี๋ยวตายนะเพื่อนเดี๋ยวตาย มีแว่นด้วย เฉดสีแตก ขวดสีเขียว คือตอนนี้ก็เก็บของครบกี่ชิ้น <gasps> ต้องครบหมดนี่เลยเหรอ นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งอยู่นู่นไง วิ่งอยู่นู่นไง วิ่งอยู่นู่นไง วิ่งอยู่นู่นไงเพื่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ออกไปเลยนะ เพื่อนมาช่วยเราหน่อยเพื่อน เพื่อนเอ๋ยเพื่อนจ๋าเพื่อน เพื่อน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 ขอบคุณมากมันโผล่มาจากไหนวะ เราต้องรีบขึ้นไปชั้นบนนะคะ ทางที่ดีอยู่ชั้นบนดีกว่า ถุงถูกยิงเต็ม ว้ายอีกแล้ว อะไรวะ นี่เพื่อนจะไม่ให้เรา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเดินเดินมา ตายแล้วคนนี้มันโหดว่ะ ไปเรารีบเดินให้หนูช่วยมาเร็ว เพื่อนเพื่อนเพื่อน ยืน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 หมุนหมุนหมุนไปเร็ว คือตอนเนี้ย ขาเจ็บหนักเลยนะคะ เราต้องไปหาที่ซ่อนนะทุกคน เราต้องแอบแอบนะแอบแอบตรงนี้นะคะ แอบบนรถนะผีมันจะมองไม่เห็นเรา เวลาหมดไวๆน่ากลัว เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไปนะ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ ผีมันไม่เห็นเรานะคะทุกคนเพราะเราแอบเราต้องเป็นผู้รอดผู้รอดสิ เราอย่าแพ้ ตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลานะทุกคน เหลือแค่สิบวิประตูจะเปิดแล้วนะ ยี่สิบวิแล้วสามสองหนึ่งเปิด เปิดเร็ว เปิดเปิดเปิด ไป โอ้เกือบไม่รอดนะคะทุกคน โอ้ my god ฉันเกือบไม่รอดแล้วนี่นี่นี่แอบแอบ อ่ะงั้นเปลี่ยนทั้งหมดเลย เอาเอาเปลี่ยนไม่ได้เหรอ ได้แค่นี้เหรอ โอเค เราเกือบไม่รอดเนี่ยทุกคน ผีตัวนี้เก่งมากๆเลยนะ เราตาต่อไปกันเลยจ้า คนนี้เป็นนะคะทุกคน เขาคือใคร คนที่เป็นคนนี้คือ โอ้ my god นี่มัน แจ็คสัน เออ มันชื่ออะไรนะ แจ็ค the Killer ปะ เออ ใช่ แจ็คสันมาจากเดทเรา แจ็ค the Killer ต่างหาก ไปไปไป นะคะกำลังมาในไม่ช้า เพื่อนเพื่อนเราเราสามารถแอบข้างบนได้นะ ดูสิ เราจับฆาตกรอยู่ที่นี่ทำไมสีดำมืดอย่างนั้นนะคน เดี๋ยวว่าเราแอบอยู่เงี้ยหรอ ต้องเก็บของก่อน เพื่อนเราอยากขึ้นไปอ่ะ เพื่อนพาเราขึ้นไปหน่อยอะชึบอะชึบอะชึบขึ้นไปยังไง ขึ้นไปยังไง ต้องลอดใต้ตรงนี้หรอ นี่ขึ้นมาได้ละ ไปไปแอบแอบตอนนี้ฆาตกรอยู่ที่ไหน <gasps> เราเห็นแล้วนะคะทุกคน เขาวิ่งอยู่นู่น <gasps> โอ้ยเราอย่าออกไปเดี๋ยวเขาเห็น เออเพื่อนไปซ่อน เพื่อนไปซ่อน เพื่อน เพื่อนเราอยากเอาของตรงนู้นอะเอ๊บเอ๊บอืม โอเค เราต้องระวังฆาตกรปีนขึ้นมานะทุกคน อยู่ข้างบนปลอดภัยสุดนะ มั้ง ไม่รู้ว่าตอนนี้ต้องแบบว่าขออนุญาตเก็บของนะจ๊ะ มาแจงมาจุงมาจ้ะ ตอนนี้ต้องระวังฆาตกรอย่างเดียวเลยนะ อ๋อถุงเต็มเลย โอเค อุ๊ยอุ๊ยไม่เอาสีขาวดำอ่ะ มันมืดเกินไป มันต้องอยู่ในนี้ ฆาตกรไปไหนแล้วอะแล้วประตูจะเปิดแล้วตรงไหนอะประตูอะประตูมันอยู่ตรงไหนอะประตูมันอยู่ตรงไหนอะประตูมันอยู่ตรงไหน เล่นสองตานะ อี พี สองจะมาใหม่ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่นใหม่นะ ไม่ใช่ อี พี สองดิ เราเคยเล่นไปแล้วมั้ง ใช่ เราเคยเล่นไปแล้วนะ รอบนี้ก็กลับมาเล่นอีกนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยบัดจง บัดแจง บัดจัง บัด คิดถึงพี่นาคาจังเลยทุกคน พี่นาคาคนที่เราแบบ คนที่ปีที่แล้วที่เราแบบชอบเขานะ เพราะเขาเป็นคนแบบว่า เขาแบบว่าชวนเราเล่นโรบอกหลายรอบมาก เราก็กดเข้าไปเล่นกับเขาตั้งหลายรอบเนี่ย แล้วตอนนี้เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ ว้าย ประตูอยู่ตรงนี้นี่เอง แอบแอบแอบตู้ แอบตู้ แอบแอบแอบในตู้ อย่าเสียงดัง มันใกล้จะหมดเวลาแล้วแต่เพื่อนเราอยู่ในพะวงอ่ะฆาตกรมันเฝ้าเราอยู่อ่ะ เราทำไงเนี่ยทุกคนเราต้อง อุ้ยเขาถูกทำลายไปแล้วเพื่อนเรา อุ้ยฆาตกรเหรอ ไม่ใช่กูเดินไปกูโดน jump scare อีกกูตกใจวายตายเด้อ เฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ปาศัตรูปาศัตรู ตาย รอบหน้ากลับมาเล่นใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บุยบุยจ้า